3 2 1 action quick quick มาดูครับมาดู เครื่องตัวนี้ทำส่งจังหวัดเลย เดี๋ยวจะมา test นะครับ test กันให้เห็นกันเลย การใช้งานเป็นอย่างไร หน้าตามันเป็นอย่างไร ตัวนี้เป็น ล็อกลมแบบผลักข้างนะครับ เลื่อน ล็อก มีซาลาเปา มีตัวด้ามล็อกปลดล็อกก็แค่กดย้อนกลับมา ส่วนตัวล็อก original หรือที่เรียกว่าล็อกมือยังมีอยู่นะครับ ไว้ใช้ไปนานๆซาลาเปาเสีย ตัวล็อกเสื่อมก็ใช้ตัว ล็อกมือได้ ส่วนขาไก่ แขนช่วยขาไก่ก็ยังมีแขนช่วยขาไก่เพิ่มขึ้นมา จากเครื่อง original นะครับ การทำงานจะได้เห็นกันทำงานอย่างไร แขนช่วยช่วยได้อย่างไร เอาขึ้นล้อขึ้นล้อ วาง เดี๋ยวจะถอดกันแบบไม่ใช้สารหล่อลื่นก่อนนะครับ เอาให้แบบฝืดๆหนักๆ ดึงปากเป็ดมา ประทับปากเป็ด ล็อก ตั้งระยะห่างเพื่อกันแม็กเป็นรอย กันล้อเป็นรอย ทำการงัด ออกแรงกัน งัด พลิก หมุน ไปแบบฝืดๆ ไปแบบฝืดๆแล้วลองดูหน้าสองนะครับ เสียบเหล็ก เลื้อยทรง แล้วก็โยกยางให้ขึ้นออกแรงนิดหน่อย ไม่นิดแหละออกแรงเยอะเลยแหละ ออกแรงงัด ถ้าแรงน้อยหรือจังหวะไม่ได้มันก็จะยากครับ มันก็จะยากต้องออกแรงส่ง ออกแรงโยกซ้ายโยกขวา เอาละครับ ลองถอดกันแบบฝืดๆลื่นๆ ไม่มีตัวช่วย แล้วก็ไม่ไหวครับ ถ้ารู้สึกไม่ไหวใช้แขนช่วยสิครับ ง่ายนิดเดียว ออกแรงนิดหน่อย ใช้แขนช่วยเป็นตัวประคองเลื่อนออกมา แล้วก็พับเหล็ก หมุนได้เลย ถอดใส่กันไม่ยาก ตอนนี้ดูถอดกันไปก่อน เอาละเก็บเหล็ก ดูใส่กันนะครับ ใส่ ตามทฤษฎีต้องทาครีมนะครับ แต่จะไม่ทา จะไปแบบฝืดๆ ให้มันเกิดแรงเสียดสี เบียดปั๊บเบียดจนล็อกไม่หมุน เพราะความฝืดนะครับ ความฝืดด้านล่างด้านบนไม่มีครีม มาดูครับ ไม่ได้ลงครีมไว้ ไม่ได้ลงครีมไว้ มันจะฝืดมีอุปสรรคแน่นอน แค่เราเพิ่มครีมมันก็จะง่ายขึ้น ย้ำนะครับที่ test ก็คือ test แบบฝืดๆ แล้วเรามาดูความแตกต่างระหว่างที่เราไม่ลงครีมกับเราลงครีมจะต่างกันแค่ไหนอ้าวเหยียบเดิน เดินหน้ามันก็จะช่วย ลงง่ายขึ้น ใส่หน้าสองก็ต้องออกแรงกันอีกครับคมๆให้ยางได้ มุมได้เหลี่ยมที่จะพร้อมใส่ออกแรงมากเกินก็วืดลื่น เพราะมันมีน้ำมันมีสารหล่อลื่นมีครีม เคลียร์เหล็ก ให้ได้ตำแหน่งที่พร้อมถอด มีแขนช่วยก็ใช้แขนช่วยแขนช่วยถ้าเราใช้ควบคุม control ไม่เหมาะสมมันก็ไม่ได้ช่วยนะครับกลับสร้างปัญหา มีตัวช่วยต่างๆเสริมเข้ามาให้มันง่ายขึ้นไม่ต้องใช้เหล็กงัดยางในการใส่ไม่ต้องมาแซะถือเหล็กซ้ายขวาเอาละครับอย่างที่ผมบอกไว้ ขาไก่ออกแรงเยอะเกินทำให้เกิดการผิดพลาดนะครับตำแหน่งต้องให้พร้อมที่จะถอด ไม่นั้นกินยางแน่นอนครับเราใช้แขนช่วยที่พอประมาณเล็งขอบยางให้ตรงกับบ่าแล้วก็เดินครับมันก็จะเข้าแบบง่ายๆรอบนี้เพราะมีครีม ทำให้มันลื่นลงแล้วครับ แค่นี้เองมันก็ไม่ยากถ้าเราใช้ตัวช่วยให้มันถูกต้อง เอาละเอายางออกเดี๋ยวจะมาถอดสเปคล้อต่อไปคือล้อมอเตอร์ไซค์ นะครับเอาล้อออก ชึ่ง เอาละขึ้นล้อมอเตอร์ไซค์ทางรอไว้เรียบร้อยอะไรหล่นเนี่ยเมื่อกี้อ๋อเป็นตัวรองครับตัวรองมันจะมีน็อตขันอยู่ด้านใต้นะครับ แต่บางทีน็อตมันฝืดผมก็เลยใช้เป็นรุ่นแป๊กนะครับกดแป๊กได้เลยเนี่ยน็อตด้านใต้ฝืดเป็นสนิมเหลี่ยมล้มขันไม่ได้เราใช้เป็นแป๊ก มันจะสะดวกแต่ระยะเกลียวยังเหมือนเดิมเอาละครับลงล้อมอเตอร์ไซค์วางเพราะถ่างรอไว้แล้ววางสไลด์ หนีบแม็ก ให้นิ่งพร้อมถอด เอาละครับมาถอดกัน หุบได้10ถ่างได้24นิ้วนะครับ10ถึง24นิ้ว เอาไปกันต่อ <coughs> วางปากเป็ดประทับปากเป็ด ต้องปรับใหม่ครับเพราะเมื่อกี้มันตำแหน่งของรถยนต์ ประทับปากเป็ด ส่งระยะห่าง ทำการถอด วางเหล็กออกแรงพอประมาณ ปากเป็ดใช้ง่ายครับ ไม่ฝืดไม่เบียดเพราะว่าตั้งองศามาเป๊ะๆเคาะสักหน่อย เอาละหน้าหนึ่งหลุดเรียบร้อยหน้าสองวางเหล็ก เลื้อย งานนี้อยากให้เจออุปสรรคครับจะได้ใช้ตัวช่วยจะได้ใช้แขนช่วยให้ได้เห็นเอาละครับอุปสรรคมาแล้วเจอยางเก่ายางเป็นแผล แล้วก็ขาดความลื่นมันก็จะฝืดๆแซะเกี่ยวก็ใช้ความพยายามกันสุดฤทธิ์แต่ถ้ามีตัวช่วย ความพยายามก็ไม่ต้องใช้กันเยอะ วางเกี่ยวยกแล้วก็เดิน จบครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองการใส่ย้ำนะครับ ถอดออกการใส่เนี่ยต้องถึงครีมนะครับทาครีมให้รอบให้ทั่ว ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง เอาให้มากครับยิ่งมากยิ่งดีปลอดภัยกับยางครับยางจะไม่ขาด ประทับปากเป็ด อันนี้จะใส่แบบโหดๆเลยใส่สองขอบครั้งกันครั้งเดียวในคราวเดียวเพื่อเป็นการลองมอเตอร์ เอาละครับสองบ่าลงทีเดียวจบๆไป เป็นการ test มอเตอร์นะครับมาดูมอเตอร์กัน เพราะผมใช้มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่แรงม้าสูงเป็นมอเตอร์ของมิตซูบิชิ อุปกรณ์ภายในที่ลูกค้าสั่งมา ในเครื่องตัวนี้รางลมเป็นอะคริลิกครับเป็นอะคริลิกทุกอย่างใช้เกรด กลางยังไม่ใช่เกรดสูง <coughs> รางลมอะคริลิกนะครับ ตัวหม้อลมตัวมอเตอร์มิตซูบิชิ หม้อลมก็จะมีหลายแบบ โลโก้มิตซูบิชิเสียดายถ่ายให้ดูไม่ได้มันอยู่ข้างใต้ หม้อลมก็สั่งกันได้ครับตั้งแต่ตอนก่อนจะประกอบจะเอาหม้อลมแบบไหนหม้อลมอลูมิเนียมสเตนเลสหรือเหล็กชุบซิงค์หรือสเตนเลส ชุบซิงค์ ก็จัดให้เต็มๆสั่งกันได้ครับ อ่ะอย่างกระบอกลมเนี่ยลูกค้าบอกว่าต้องการกระบอกอลูมิเนียมไม่เอาทองแดงไม่เอาทองเหลืองเดี๋ยวจัดให้ เพราะมันมีกระบอกทองเหลืองกระบอกอลูมิเนียมกระบอกเหล็กเอาล้อออกนะครับที่สำคัญ สั่งประกอบตอนเนี้ยผมแถมให้ ผมแถมชุดจับล้อมอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้าตอนนี้มีอุปสรรคเกิดขึ้นแล้วครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ที่ติดกับดุมมันจะมีมอเตอร์ยื่นออกมาทำให้เราจับไปบนจานไม่ได้เพราะมันไปชนกับจานมอเตอร์ไปชนกับจาน เอาชุดนี้ไป อย่างเครื่องตัวนี้ที่สั่งผมก็แถมให้เลย เป็นตัวเสริมสำหรับถอดล้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้เพราะมันจะยก ตัวฟันจับให้สูงขึ้น และ สามารถทดระยะการหุบ เล็กลงได้ถึง5นิ้ว เท่ากับว่าจะถอดล้อสกูตเตอร์ ขนาดเล็กได้ หรือล้อรถกอล์ฟได้รถโกคาร์ทได้นะครับกลายเป็นว่าเครื่องตัวนี้ ถอดได้ตั้งแต่5นิ้วจนถึง24นิ้ว <coughs> เอาละ วิธีการใส่ก็อย่างที่เห็นนะครับ วางลงไป สวมลงไปมันจะมีตำแหน่งอยู่แล้วก็ที่สำคัญต้องล็อกเกลียวให้แน่นนะครับเกลียวเนี่ยต้องล็อกให้แน่นเลย ทุกตัวนะครับ ถอดใส่ง่าย แล้วก็ทำการหนีบล้ออันนี้จะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช้ตัวเสริม แต่ก็ไม่ยากครับไม่ยากครับ วางไปที่เหลือวิธีการถอดใส่ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับถอดทั่วไปเห็นไหมครับระยะห่าง มันจะรองรับ ความหนาของมอเตอร์ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ ทีนี้ก็ ถอดได้ทุกรถ รถกอล์ฟ รถสกูตเตอร์ขนาดเล็กหรือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 3 2 1 cut จบ ปิง เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอามาดูรายละเอียดอีกทีจะได้เข้าใจกันมันเป็นล็อกมือนะครับแบบผลักข้างแล้วก็เพิ่มพิเศษเป็นล็อกลมในตัว ไม่ต้องออกแรงไปโยกมือโยกเห็นไหมกดล็อกซาลาเปาก็จะเด้งขึ้นทำการล็อกเรียบร้อย ส่วนตัวล็อกมือก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม original นะครับ ถ้าซาลาเปาเสียตัวโยกมือตัวล็อกลมเสียก็ใช้ตัวโยกมือแทน ก็ทำงานได้2ระบบนะครับล็อก อยู่เหมือนเดิม ทั้งล็อกมือและล็อกลมปลอดภัยไม่กินแม็กแน่นอนครับ ส่วนตัวเสาเหล็กหนานะครับขนาดความโตของเสาเท่าหัวผมเลยไม่ต้องกลัวว่าเสาจะโน้มคอจะอ่อนแข็งโป๊กครับ แข็งโป๊ก3 2 1 cut จบปิง